ลุ้นกันนะครับผมว่าข้างในจะสวยหรือเปล่า ออกมาแล้วทุกคน โอ้โห ตัวอ่อน สวยๆ แผ่นเปล่าเอาไว้ที่เดิม เก็บไว้ตรงนี้ แผ่นเปล่าเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะปิดไว้ที่เดิมนะครับ แผ่นล่างสุด ตัวอ่อนก็ยังมีนะครับ แต่เราจะเอาไว้ที่เดิมทุกคน ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แผ่นที่สอง ใช้มีดกรีดเล็กน้อย จึ๊บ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  จากนั้นก็หมุนครับ นี่ สวยๆเลยทุกคน โอ้โห สุดๆครับผม สวยงามมาก แผ่นที่สองเก็บใส่กระเป๋านะครับ แผ่นที่สาม เหมือนเดิม ออกมาแล้วจ้า โอ้ สวยๆ ตรงกลางครับทุกคน สวยงามมาก ลุ้นแผ่นต่อไป แผ่นที่สี่ แต่เราก็ยังเก็บใส่กระเป๋าแค่สามแผ่นนะครับ ต่อรังนี้ ถือว่า ยังเล็กอยู่นะครับผม แต่พอดีว่าต้นไม้ต่ำ ผมก็เลย ทำการตีนะครับสำหรับต่อรังนี้อุ้ยแม่ของต่อเยอะแยะเลย เต็มหมดเลยครับทุกคน มีนางพญาของต่อไหมเอ่ย ถ้ามีนางพญาของต่อเราจะ เก็บไว้ในรัง เหมือนเดิมนะครับ แล้วต่อก็จะได้สร้างรังใหม่ขึ้นมาจ้าทุกคน ตรงปลายแหลมๆเอาออกด้วย เดี๋ยวจะ แทงตัวอ่อน แผ่นต่อไป น่าจะเหลือ แผ่นสุดท้ายนะครับ เอาอีกหนึ่งแผ่นจ้ะ โอเค นี่นะครับแผ่นสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ต้องนำแผ่นตัวอ่อนไว้ที่เดิม นี่นะครับไม้สำหรับแทงตรงกลาง ตรงนี้นะครับ มีน้องหนึ่งตัวด้วยเอาออกมาเลยเด็กๆ พอดีเลยครับ มีรูว่างเห็นไหมทุกคน แย่เข้าไป หลังจากนั้นก็แทงเข้าไปในรังต่อให้เหมือนเดิมทุกประการ โอเค เห็นไหมครับทุกคน สวยงามมาก หลังจากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้าย ต้องหาไม้ทิ่มด้วยนะครับเนี่ย หรือว่าเราจะใช้ตะปูดีเอ่ย เอาไม้ดีกว่าทุกคน โน่นครับกิ่งไม้ ได้แล้ว นี่ไง ไม่แน่ใจนะครับว่า รอบที่สองจะเป็นเรา หรือว่าเป็นนายพรานคนอื่นนะครับ เพราะว่าเป็นของในธรรมชาติ ไม่หวงกันได้นะครับ ใครเจอจังหวะที่ตัวอ่อนมีเยอะ คนนั้นก็จะเอาไปครับผม ถึงแม้ว่าเปลือกตัวนี้จะไม่ปิด ต่อก็ยังสร้างรังใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราได้นำตัวอ่อนเข้าไปไว้ในรังเหมือนเดิมครับผม แต่เพื่อความสวยงาม เราก็พยายามปิดให้เหมือนเดิม จะปิดได้หรือเปล่าเนาะได้ผลด้วยทุกคน แจ๋วครับผม สวยงามมาก รอลุ้นรอบสองครับ วันนี้ไทย ศรีวรรณกับเทคนิคการล่าต่อดีๆ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม